ครับสวัสดีคนรักการปลูกผักทุกๆท่านนะครับผมวันนี้อยู่กันกับกวีสามดอดอยดอกดิน Channel อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูดอยจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชม กล้า สลัดนะครับก็กล้าคะน้าที่ครูดอยเพาะไว้นะครับ ตอนนี้ตอนนี้ก็จะเป็นกล้าคะน้านะครับครูดอย แยก กล้าไว้หลุมละหนึ่งต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของกล้าสลัดครับผม ก่อนอื่นนะครับต้องมาดูกันก่อนว่าครูดอยเพาะกล้าอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับผม ที่หนึ่งนะครับก็จะเป็น green oak นะครับ ตัวนี้เป็น green oak นะครับ ตัวนี้จะเป็น ผักกาดหอมอิตาลีนะครับ ซึ่งตัวนี้ เมล็ดไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ น่าจะไม่งอกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น green oak เหมือนกันครับ green oak นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น cos นะครับ cos เขียวนะครับ หรือว่า green cos นั่นเองครับ ตัวนี้จะเป็น green oak royal นะครับ ตัวนี้จะเป็น ฟินเล่นะครับฟินเล่ ตัวนี้ก็จะเป็นผักกาดแก้วนะครับ หรือเราเรียกมันว่า ไอเบิร์กนะครับ เป็นผักกาดที่มันห่อหัวนะครับเนาะ ต่อไปตัวนี้จะเป็นแล้วครับ เป็น red oak ครับ red oak อ่อน ตัวนี้ก็จะเป็น baby cos ครับ ซึ่ง baby cos ก็จะคล้ายๆกับ cos นะครับ แต่มันจะยาวกว่านะครับ ใบเล็กกว่านะครับเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น green coral นะครับ หรือเรียกกันว่าผักกาดหอมนะครับ ตัวนี้จะเป็น butterhead ครับนี่นะฮะ หรือว่าสลัดกุหลาบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผักกาดหอมอิตาลีนะครับ ซึ่งครูดอย ซ่อมไว้นะครับ ที่เพาะไปเขาแล้วนี่ไม่ไม่งอกนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่งอกนะครับ ก็เลยปลูกใหม่นะครับ ก็เลยซ่อมแซมนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นผักสลัดนะครับ เป็นต้นกล้าผักสลัด เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงวิธีการเพาะกล้านะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องมีการเตรียมดินนะครับ เตรียมอุปกรณ์เตรียมวัสดุในการเพาะนะครับครูดอยก็ใช้ของข้าวนะครับ ของข้าวที่เขาไม่ใช้แล้วนะครับ เอาทิ้งแล้วเขาไม่ใช้ครูดอยเก็บมานะครับเนาะ เอามาใส่ดินนะครับ ดินที่ใช้เพาะนะครับจะเป็นดิน อ่าเป็นขุยมะพร้าวหรือจะเป็นหรือว่าจะเป็นดินที่เราทำขึ้นมาเอง ก็จะมีส่วนผสมก็คือมีดิน มี แกลบดำมีขุยมะพร้าวมี มูลวัวนะครับ หรือว่า ปุ๋ยคอกนั่นเองนะครับเนาะเอามาผสมกันนะครับ ในอัตราส่วน คุณได้ใช้หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งหมดเลยนะครับ มีสี่อย่างนะครับ ขุยมะพร้าวดิน แกลบดำแล้วก็มี ขี้วัวนะครับสี่อย่างนะครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งหมดเลยนะครับเนาะ ทีนี้เรามาดูวิธีการเพาะเลยนะครับเนาะ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้อง ซื้อ เมล็ดก่อนนะครับ ซื้อเมล็ดหรือว่าหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ ที่เขาเป็นร้านค้าการเกษตรนะครับ ก็จะมีพันธุ์ผักเยอะแยะมากมายนะครับใครอยากเพาะตัวไหนก็ไปซื้อได้เลยนะครับ ส่วนครูดอยก็สั่งมาจากในเน็ตนะครับ สั่งมาจาก Facebook นะครับ ก็เขาส่งมาก็มีปลายทางนะครับ วิธีการเพาะก็ไม่ยากนะครับ เราก็แค่นำดินไปใส่ก่อนอันดับที่หนึ่งใส่ดินลงไปก่อนนะครับ ใส่ดินลงไปก่อน เสร็จแล้วเราก็เอาเมล็ดเนี่ยไปหว่านโรยๆไว้นะครับเนาะให้เต็มเต็มพื้นที่นะครับ ในกล่องของเราเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเราครูดอยก็จะเอาพิษมอสนะครับ มาทับหน้าไว้นะครับ ก็คือโรยทับหน้าไว้ เสร็จแล้วครูดอยก็รดน้ำนะรดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ เวลาเพาะนี่แนะนำนะครับว่าเราเพาะกันตอนหัวค่ำหรือว่าตอนเย็นๆนะครับ เพาะตอนเย็นๆเพราะว่าภายในหนึ่งคืนนี้ผักของเราก็จะเขาเรียกอิ่มตัวนะครับ เมล็ดของเราจะอิ่มตัวแล้วก็จะ งอกได้ดีนะครับเนาะ หลังจากที่เราผ่านไปหนึ่งคืนนะครับรุ่งเช้าเราก็แค่นำกล้าสลัดนะหรือว่าที่เราเพาะลงไปตอนเย็นตอนกลางคืนเนี่ยเอามาตากแดดไว้ในช่วงเช้านะครับ แต่เราต้องรดน้ำให้ชุ่มเหมือนเดิมนะครับรดน้ำให้ชุ่ม เพื่อที่ว่าถ้าแดดแรงๆเนี่ยเราจะ มันจะได้ไม่ตายนะครับ แต่ถ้าแดดไม่แรงไม่ต้องรดน้ำชุ่มก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแดดแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแดดแบบนี้เราต้องรดน้ำให้ชุ่ม เสร็จแล้วก็ตากแดดไว้นะครับ เมล็ดผักของเราที่งอกออกมานี่ต้นมันจะไม่ยืดนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับเนาะ ในการเพาะผักสลัดของครูดอยนะครับ ยังไงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe กดคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กันได้เลยนะครับ หรือว่าอยากได้ให้อยากให้ครูดอยเพาะกล้าแบบไหนนะครับ หรือว่าใครที่อยากจะสั่งต้นกล้าของครูดอยนะครับ ก็สั่งกันมาได้เลยนะครับ Facebook กวีสามดอดอยดอกดินนะครับ เหมือนกับ YouTube เลยนะครับ ชื่อเดียวกันเลยนะครับ ยังไงก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม